ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto 95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ผมทำการดูดวงนี้ด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีลูกศิษย์ใด ๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับนะ โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำนายไพ่ยิปซีเสี่ยงทายกันในแบบ random นะครับ เสี่ยงทายแบบ random ซึ่งผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ ทุกๆคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างไรก็แล้วแต่คำทำนายนี้อ้างอิงจากตำราไพ่ยิปซีสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใด ๆ นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้ไพ่ยิปซีใช้ไพ่ทาโร่2สำรับร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ เราจะเปิด2สำรับร่วมกันเป็น random คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับทำใจสบายๆระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทำใจโล่งๆนึกถึงสิ่งที่อยากทราบก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ random กันนะครับ random วันนี้หัวข้อก็คือความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณเร็วๆนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะ มาดูไปพร้อมๆกัน เห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกัน วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The Moon ใบแรกออกมา The Moon มิดีมิร้ายใบนี้พลังงานของคนที่มีความวิตกกังวลหรือเปล่า คุณมีความเครียดใด ๆ หรือเปล่า บางคนบอกฉันสบายดีลันลาดีไม่เครียดแต่ลึกๆคุณอาจมีเรื่องกังวลอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนบางท่านอาจนอนไม่หลับมีเรื่องครุ่นคิดมากมายทบทวนดีๆ แต่ไม่ต้องกังวล บอกแล้วว่าใบนี้ไม่ดีไม่ร้าย บางทีมันเป็นความกังวลเรื่องเล็กๆ เรื่องไม่ใหญ่โตเรื่องที่ไม่ได้อันตรายใด ๆ นะครับ ประมาณนี้ ขอเพียงเวลาผ่านไปหรืออาจจะเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากๆสักหน่อย คุณจะมีสติมาปัญญาเกิดประมาณนี้คุณจะคิดออกนะ เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกัน ไพ่หนึ่งใบยังบอกอะไรได้ไม่มากนัก เดี๋ยวมาดูไพ่ขยายความกันนะครับ ถ้าดีว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแก้ไขให้ โอ้ The High Priestess รู้ละ คุณกังวลเรื่องผู้คนความเกี่ยวข้องกับผู้คนแวดล้อมในสังคมเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายหรือใครก็แล้วแต่ที่บางทีสร้างความฉงนฉงายให้คุณรู้สึกว่าคนนี้คิดอะไรกับเราอยู่นะเอ๊ะคนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงรู้ละไม่ต้องกังวลมากนะครับคนอื่นใครเขาจะคิดอะไรยังไงให้เขาคิดไป เขาไม่สามารถมาก้าวล่วงชีวิตเราได้ตราบใดที่เราไม่ยอมนะไม่มีใครก้าวล่วงชีวิตเราได้ตราบใดที่เราไม่ยอมไปกันต่อนะครับ นี่ดีงามบอกแล้ว เดินหน้าลุยอย่างเดียว ลุยในที่นี้ไม่ใช่ไปสู้รบกับใคร เดินหน้าลุยใบนี้ The Chariot นะครับนะหมายถึงการเดินหน้าลุยสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ตัวเอง ไม่ต้องเก็บเรื่องคนอื่นมาคิดนะไม่ต้องเก็บเรื่องคนอื่นมาคิดกังวลให้มันมากมายไป ต่อให้เป็นเรื่องของคนสนิทก็เถอะ บางทีผมเข้าใจคุณเป็นคนดีจิตใจดีนะมีน้ำใจนะ คิดแทนคนนั้นคนนี้หวังดีอยากให้คนนู้นคนนี้ได้ดีอะไรแบบนี้ แต่เราไปทำแทนเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดไปก็เหนื่อยเปล่า เอาเวลามาคิดสร้างทำเรื่องตัวเองดีกว่า ช่วงเวลานี้ดวงคุณดีมีโอกาสก้าวหน้าสูงมาก อย่าหลุดโฟกัสจากสิ่งสำคัญนะครับ โอเค ไปกันต่อ เอาธุระเราเองก่อน ถ้าเรามีน้ำใจอยากช่วยเหลือคนอื่น เราต้องแข็งแกร่งก่อนถ้าเราอ่อนแอเราจะไปช่วยใครไม่ได้ถูกไหมครับนะ ไปกันต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้อะไร โอ้โหสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีมาแล้ว ใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจน Three of Cups 3ถ้วย ผู้คนชัยโยโห่ร้องชูถ้วยเฉลิมฉลองยินดี ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าข่าวดีกำลังมา ความโชคดีกำลังมาและมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อตามหัวข้อนี้ ตามความเชื่อถ้าคุณมีความเชื่อคุณจะได้นะครับ ความเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องนะ เราเน้นเรื่องความเชื่อที่ไม่งมงายจับต้องได้พิสูจน์ได้ เรื่องของผลกรรมการกระทำทำอะไรได้อย่างนั้นประมาณนี้นี่ ถ้าคุณดูผมเป็นประจำคุณจะรู้แนวทางผมนะครับ ผมสนับสนุนส่งเสริมให้ดูดวงอย่างสร้างสรรค์ เอาคำทำนายไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้จับต้องได้นะครับ ไม่งมงาย มาดูกันต่อนะ และคำทำนายนี้ก็อ้างอิงจากตำราสากล ผมย้ำเสมอว่าผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่ต้องมาขอหวยนะ ไม่มีให้นะ <laughs> ฮ่า10ไม้เท้า Ten of Wands โอ้โห ชัดเจนเลยคุณกำลังอยู่ในความก้าวหน้า ยิ่งลงมือทำยิ่งขยันยิ่งดี ยิ่งขยันยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งรวย เป็นดวงของคนที่มักจะไม่ค่อยมีโชคด้านการเสี่ยงโชค ถ้าคุณลองสังเกตตัวคุณดีๆ ถ้าคุณเคยเสี่ยงโชคนะ มันจะบางทีเกือบจะได้เกือบจะได้แต่ไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่ได้รางวัลเล็กๆมาแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่ มีอันต้องเสียไปเป็นทุกขลาภอะไรแบบนี้ ดวงแบบนี้ขออนุญาตทำนายตามตรงว่าเสี่ยงโชคไม่ขึ้น แต่ทำงานขึ้นมาก ขยันขันแข็งแล้วดี ยิ่งขยันยิ่งรวย น้ำพักน้ำแรงทำให้คุณร่ำรวยได้นะครับ ไปกันต่อนะ ขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตทำสิ่งที่ถูกต้องร่ำรวยได้แน่นอนพลังงานทรงนี้มา ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะแล้วก็ โอ้โหสี่เหรียญพูดไม่ทันขาดคำเรื่องการทำงานเก็บเงินสี่เหรียญเอาจริงๆตามดวงชะตาตามความเชื่อตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่เก็บเงินอยู่แต่บางทีก็อดไม่ได้กับการช้อปปิ้งการ CF ของ การใช้เงินตามใจตัวเองเราไม่ว่ากันผมก็เป็นนะคนเราสามารถตามใจตัวเองได้ตามกำลังตราบใดที่ยังไม่เกิดหนี้สินยังไม่เบียดเบียนตัวเองยังไม่เบียดเบียนคนอื่นยังไม่เกินกำลังประมาณนี้สามารถตามใจตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะตั้งใจเก็บเงินเก็บหอมรอมริบจะกำลังจะสร้างฐานะแล้วคุณสามารถทำได้ใบนี้เป็นตัวตนที่ดีของการเริ่มต้นเก็บหอมรอมริบสร้างฐานะบางท่านไม่เคยเก็บเงินอยู่เลยบอกว่าจะตั้งใจเก็บเงินเก็บทองแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจากนี้ไปคุณจะเริ่มมีเงินเก็บส่วนคนที่มีเงินเก็บอยู่แล้วแปลว่าจะมีมากขึ้นไปอีก แต่ใบนี้ก็เตือนเล็กน้อยนะมีคำเตือนแทรกอยู่เล็กน้อยว่าระวังความตระหนี่ถี่เหนียวเกินไปจะทำให้ตัวเองลำบากการประหยัดเป็นสิ่งดีแต่อย่าเขียมจนต้องทนอดเข้าใจผมนะประมาณนี้ไม่ได้ว่านะครับแนะนำตรงๆนะประหยัดได้เก็บออมได้แต่อย่าเขียมจนต้องทนอดอดอยากอยากแบบนี้มีเงินใช้ตามกำลังประมาณนี้โอเคไปกันต่อใช้ตามกำลังเก็บตามความเหมาะสม balance ให้ดี ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปแต่ก็ไม่อดจนลำบากประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ โอ้โหหนึ่งดาบ Ace of Swords ไพ่ดาบตามปกติเป็นความหมายของอุปสรรคยกเว้นหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือความมุ่งมั่นตั้งใจความแข็งแกร่งในใจความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆใบนี้ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ตามที่ใจปรารถนาเลยขอเพียงคุณไม่ท้อใจไปเสียก่อนนะครับ นะมีโชคดีเข้ามาแน่ๆขอเพียงใจสู้อ่ะ แล้วก็ โอ้โห สบายสบายแล้วใบนี้มา The Empress ไพ่ตัวแม่ ขออนุญาตใช้คำว่าตัวแม่ตัวแม่ของไพ่ยิปซีเลย The Empress ใบนี้มาไพ่จักรพรรดินีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกประการไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดตอนนี้ฐานะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ใบนี้ออกมาเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นดวงดีนะครับความหมายที่หนึ่งคือฐานะคุณจะดีขึ้นโดยลำดับถ้าเคยขาดแคลนจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าสุขสบายดีอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นถ้าชีวิตค่อนข้างมีสังคมที่ดีมีคนแวดล้อมที่ดีคุณจะได้รับการยกย่องที่สูงสักขึ้นไปอีกประมาณนี้เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ยอมรับในสังคมมากขึ้นไปอีกคุณผู้หญิงจะได้ถูกยกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้นมีโอกาสเข้าแวดวงไฮโซ ส่วนคุณผู้ชายทำนายตามตรงว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับและย้ำกันเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงดวงนารีอุปถัมภ์แปลว่าคุณจะโชคดีจากสุภาพสตรี ประมาณนี้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ใบนี้โชคดีมาแน่นอน ส่วนคุณที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้ว หรืออยู่กินฉันสามีภรรยาแล้ว The Empress ยังบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสมีบุตรมีโอกาสได้ลูกนะ ประมาณนี้ถ้ามีความพร้อมจัดไปครับ และอีกความหมายหนึ่งไพ่หนึ่งใบความหมายเยอะมาก และอีกความหมายหนึ่งคือจะมีสตรีผู้สูงศักดิ์หรือตำแหน่งใหญ่กว่าคุณให้การอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือญาติผู้ใหญ่ก็แล้วแต่โชคดีมากใบนี้รับไว้เลยนะ ผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานดีๆวันนี้ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณตามความเชื่อ ทำนายกันไปตามหน้าไพ่ตามตำราสากล ดีว่าดีถ้าไม่ดีจะมีคำแนะนำให้นะครับ อย่ากดข้ามนะ เพราะเราเปิดกันสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดของดีก็ได้นะ ดูให้ตลอดนะครับ โอ้โหนี่ไง ดูให้ตลอด ถ้าใครกดข้ามไปแล้วก็อดนะจ๊ะโอ้โหถ้าคุณที่ยังดูอยู่คุณได้ The Star The Star ออกมาหายห่วงความหมายที่หนึ่งเลยเป็นการฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขปัญหาใดๆที่เคยเกิดขึ้นจะคลี่คลายได้รับการเยียวยาความหมายที่2ชื่อเสียงมาแล้วชื่อเสียงมาจะเกิดอะไรขึ้นชื่อเสียงเงินทองมาพร้อมกันร่ำรวยมั่งคั่งรวยเฮงปังรับไว้เลยนะครับสมัยนี้การมีชื่อเสียงไม่ยากเราแทบทุกคนมีสื่อในมือออกสื่อง่ายๆนะครับใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับขออนุญาตแนะนำว่าให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์คุณมีความสามารถใดๆคุณถ่ายทอดออกสื่อเดี๋ยวมีคนมาเห็นคนชื่นชมคนชื่นชอบคนค้าคนขายจะได้ลูกค้าเพิ่มคนที่ทำอาชีพอื่นก็จะเติบโตในสายงานของคุณเมื่อคุณแสดงความสามารถออกสื่อมีชื่อเสียงได้ไม่ยากเลยนะประมาณนี้โอเครับไว้นะครับผมก็รับด้วยเช่นเคย <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะรวยเฮงปังไปด้วยกันเราไม่ได้อวยกันส่งเดชเราทำนายโดยที่คำทำนายนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงจับต้องได้นะ อยู่ในขอบเขตที่จับต้องได้ไม่เพ้อเจ้อไม่ขายฝันเอ้ายืนยันคุณฟังผมแล้วคุณตีความดีๆคุณจะเอาคำแนะนำผมไปประยุกต์ใช้ได้เชื่อผม นะครับ นี่ไง เมื่อชื่อเสียงเงินทองมาเมื่อความมั่งคั่งร่ำรวยมา The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาแนะนำเพิ่มเติมเลยว่า balance ชีวิตทางโลกทางธรรมให้ดีอย่าหลงระเริงไปกับความสุขความสำราญใดๆมากเกินไป แบ่งเวลามาใช้ชีวิตในทางสงบบ้างทางสงบอาจจะหมายถึงการปฏิบัติธรรมก็ได้บางท่านที่มีศรัทธามีเวลาว่างมีความพร้อมจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดที่สถานปฏิบัติธรรมเคร่งครัดไปเลยก็ได้ผมอนุโมทนาด้วยแต่ท่านที่ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นหรือไม่ชอบความเคร่งครัดไม่ชอบความเคร่งเครียดจะปฏิบัติอยู่บ้านแบบสบายๆก็ได้อันนี้ผมไม่ได้พูดเองส่งเดชนะครับพระท่านแนะนำมานะการปฏิบัติธรรมความสงบอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่สถานที่ถ้าใจเราสงบเราไปอยู่สถานที่ไหนมันก็สงบเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทำที่บ้านก็ได้ตามสะดวกที่ไหนก็ได้เช่นกันอนุโมทนากับทุกท่านที่กำลังทำคุณงามความดีนะครับใบนี้มาใช้ชีวิตให้ balance สมดุลทั้งทางโลกทางธรรมโอเคไปกันต่อ สุดยอด อย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ เห็นไปพร้อมๆกันใบต่อไปจะเป็นอะไร โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใบนี้ก็ความหมายดี ความหมายที่ 1 ตัวคุณจะเติบโตก้าวหน้าโดยลำดับจากการทำงาน ความหมายที่ 2 ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่สักหน่อยนะ คุณจะได้บริวารดี และความหมายที่ 3 คนแวดล้อมคุณจะสนับสนุนคุณให้เกิดความก้าวหน้าเป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นที่รักชื่นชอบนิยมชมชอบของคนแวดล้อมก็ได้เช่นกัน ไปกันต่อโอเค พลังงานดีงามอยู่ยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ โชคดีจริงๆ ก็บอกแล้วตามหัวข้อนั่นแหละ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ พลังงานก็ควรจะออกมาดีนะครับนะ โอ้ดีจริงๆ ท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไพ่ Devil ออกมา ใบนี้ Devil เป็นไพ่มิดีมิร้ายนะครับเขาจะมาบอกเราว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จดังกล่าวไปแล้วทั้งปวงที่ผมกล่าวไปแล้ว ถ้าคุณขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตร่ำรวยได้ด้วยตนเอง คุณจะมีกินมีใช้มีความสุขทางโลกเต็มเปี่ยม ถ้าคุณควบคุม Devil ได้รู้เท่าทันใจตัวเอง รู้เท่าทันกิเลสบริหารกิเลสให้พอเหมาะพอสมนะ balance ดีๆ คุณจะอิ่มหนำสำราญทางโลกมากๆ อยากได้อะไรก็ได้อะครบเครื่องครบครันทางโลกคุณจะเอาอะไรได้หมดนะ แต่ก็มีคำเตือนอยู่ในใบเดียวกันเช่นกันนะไพ่นี้มีดีมีร้าย ในเมื่อมีความอิ่มหนำสำราญแล้วอย่าเผลอมัวเมา อย่าเสพสุขจนมากเกินไป เพราะมันอาจทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาได้เช่นกัน ใบนี้เป็นได้ทั้งคุณและโทษ อยู่ที่คุณรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันตัวเองแค่ไหน รับไว้นะครับ โอเค และอีกความหมายหนึ่งนะ คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คนโสดถ้าเล็งๆใครไว้มีโอกาสจีบติด หรือจะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณมากมาย ส่วนคนมีคู่ดูแลตัวเองดีๆนะ คู่ของคุณดีอยู่แล้ว ถ้ามีใครเข้ามาจีบเพิ่มเว้นระยะห่างไว้เลยนะ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าความสุขทางโลกก็มาเต็มนะ เนี่ยชัดๆเลยเมื่อกี้มี Hermit เนี่ยแถมให้ Hermit กับ Devil คู่กันเนี่ย ชัดๆเลยว่าเป็นความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม บริหารดีๆนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ รู้เท่าทันกิเลสแล้วจะมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม คำทำนายผมคุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย รับรองว่าจับต้องได้นะ โอ้โห The Emperor ไพ่ตัวพ่อมาแล้วเมื่อกี้มีตัวแม่ขออนุญาตเถอะ Empress เมื่อกี้มี Empress Emperor ตามออกมาคู่กันชัดๆ ความเป็นคู่สูงมากความหมายที่หนึ่งของการเป็นไพ่คู่ออกมาแบบนี้ Emperor Empress คนโสดคนอยากมีคู่จะได้คู่คนมีคู่แล้วจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะเจอ buddy เจอคู่บุญคู่บารมีเจอกัลยาณมิตรที่ดี สามารถเติบโตไปด้วยกันทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ เหมาะเจาะอย่างยิ่งเจอคนเคมีตรงกันจริตตรงกันศีลเสมอกันบารมีเสมอกันทั้ง Emperor ทั้ง Empress ตามความหมายตำราสากลต่างเป็นผู้มีบารมีทั้งคู่ไม่ธรรมดานะครับถ้าคุณเจอคนคนนี้หรือเจอแล้วหรือกำลังจะเจอก็แล้วแต่คุณกับเขาจะส่งเสริมกันได้อย่างดียิ่งเป็นเรียกว่าคู่หูที่ลงตัวมากๆถ้าไม่ได้เป็นคู่ครองก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่สุดยอดมากๆคนหนึ่งแต่ถ้าตกลงเป็นคู่ครองก็จะเป็นคู่ที่ perfect match สมบูรณ์แบบมากๆรับไว้เลยนะครับแล้วก็Emperor นี่ราศีเมษก็เด่นธาตุไฟก็เด่น โดดเด่นมากจักรพรรดิกับจักรพรรดินีคู่กันแหมดีจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ฟ้าประทานจัดให้มาไม่ธรรมดาไม่บังเอิญ ไปกันต่อนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคดีใดๆให้คุณ การงานการเงินและคู่บารมีเด่นมากวันนี้ จะมีอะไรดีๆออกมาอีก โอ้โห Temperance การ balance ชีวิตการจัดการสมดุลชีวิตสมดุลชีวิตทุกอย่างจะอยู่ในมือคุณ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ทุกอย่างอยู่ในมือคุณคุณสามารถจัดการได้สิ่งใดที่ไม่เกินกำลังสิ่งใดที่เป็นปัจจัยที่ควบคุมได้คุณจะควบคุมบริหารจัดการได้อยู่หมัดสิ่งเดียวที่ขอให้คุณมองข้ามไปก็คือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อันนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็เช่นเศรษฐกิจสังคมโลกในภาพรวมองค์รวมองค์กว้างแบบนั้นอะไรแบบนั้นก็ต้องปล่อยไปนะจัดการเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญโอเคไปกันต่อ สุดยอดพลังงานดีๆวันนี้นะครับ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ โหเก้าไม้เท้าเหนื่อยอยู่ตอนนี้เข้าใจว่าเหนื่อยอยู่ใบนี้ก็เป็นไพ่มีดีมีร้ายใบนี้ใบเดียวอาจจะดูเหนื่อยนะเก้าไม้เท้า Nine of Wands แต่ถ้ามองในแง่ดีกับไพ่แวดล้อมบริบทวันนี้มีทั้ง Emperor Empress มีทั้ง3ถ้วยมีทั้งไพ่ดีๆ Chariot ความสำเร็จมากมายที่เปิดไปแล้วเก้าไม้เท้านี้มาเขาบ่งบอกว่าคุณอาจจะเหนื่อยแต่อย่ายอมแพ้ความสำเร็จรออยู่ประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อความโชคดีใดๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ ตามความเชื่อตามบุญวาสนาได้มากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างตามวาสนาและความขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตย้ำเลยว่าดวงดีแล้วถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องลุกออกไปทำความดีด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โหหนึ่งไม้เท้าการงานเด่นมาเลยวันนี้ Ace of Wands ไพ่ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเรื่องการงานคุณคิดอ่านการใดอยู่กระทำการใดมีโปรเจกต์ใดคาดหวังเรื่องการงานใดๆสำเร็จนะสำเร็จจริงๆขอให้ลงมือทำอย่างเข้มข้นเข้มแข็งสำเร็จใบนี้มาทำนายตามตำราเลยว่าสำเร็จนะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะมีตำราอ้างอิงชัดเจนหนังสือไพ่ยิปซีสากลคุณลองไปหาอ่านดูได้นะครับแต่ผมไม่ได้รับสอนนะผมไม่ได้รับสอนนะครับนะ แล้วก็ โอ้โห ความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประทานให้คุณ 6 ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ Victory ความสำเร็จทั้งปวงมาแล้ว ไม่ว่าไพ่แวดล้อมจะเป็นอย่างไรนะครับไพ่แวดล้อมวันนี้ดีมากดังที่เห็นไปแล้ว แล้วมาสมทบสำทับด้วยไพ่สำเร็จไพ่ความสำเร็จ 6 ไม้เท้า ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม พยายามอีกนิดในบางท่าน ส่วนบางท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วด้วยขณะที่ดูคลิปนี้ มีโอกาสที่บางท่านสามารถประสบความสำเร็จในการงาน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง มีโชคมีลาภเข้ามาใดๆก็แล้วแต่เป็นเรื่องดีนะครับ แม้แต่อยู่ดีๆ มีความสุข จิตใจโปร่งสบายโปร่งเบาแบบนี้ก็นับเป็นความสุขความสำเร็จได้อีกอย่างหนึ่งนะ บางทีเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องมีโชคลาภร่ำรวยล้นฟ้า ขอแค่มีกินมีใช้ปัจจัย 4 ครบปัจจัยพื้นฐานครบ และมีความสุขความสบายใจเบาไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่านไม่กังวลแค่นี้ก็ถือว่าความสุขแล้วถูกไหมครับ โอเค ไปกันต่อนะ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ เร็วๆนี้ด้วย โอ้โห ราชาดาบ King of Swords ผู้ใหญ่เมตตา ใบนี้บอกเลยว่าผู้ใหญ่เมตตาความหมายที่หนึ่งนะ ผู้ใหญ่เมตตาดีจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ หรือมีผู้มีอำนาจมาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% ให้คุณนั่งกินนอนกินสบายๆไม่ใช่นะครับนะ มันไม่มีหรอกแบบนั้นนะคุณต้องทำงานทำการด้วยตัวเองก่อนทำให้สุดกำลังก่อน แล้วสิ่งไหนขาดเหลือผู้ใหญ่จึงจะช่วยคุณในส่วนที่ขาดนี่คือความหมายของอุปถัมภ์ที่แท้จริงประมาณนี้นะ แต่ใบนี้ก็ต้องเตือนตรงๆอย่างหนึ่งว่าเมื่อคุณเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ ท่านให้ได้ทั้งคุณและโทษ ถ้าคุณทำตัวดีทำงานดีผลงานเด่นคุณก็มีโชคดีนะครับ แต่ถ้าคุณทำผิดพลาดทำสิ่งไม่เหมาะไม่ควรก็มีโอกาสโดนลงโทษได้เช่นกันนะ ใบนี้ให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคุณนะครับ แต่แน่นอนว่าทำดีได้ดี ขอให้เชื่อมั่นนะครับ อยู่ดีๆไม่มีใครมาทำร้ายคุณหรอกนะ ต้องมาทุกอย่างมันต้องมีเหตุผล ผลต้องเกิดจากเหตุ ถ้าคุณบอกชีวิตคุณตอนนี้แย่จังเลย ทบทวนดีๆ มีเหตุใด ๆ หรือเปล่าที่ส่งผลให้เกิดความทุกข์ระทมตอนนี้ ส่วนคุณที่โชคดีชีวิตดีอยู่แล้ว ก็แปลว่าคุณทำเหตุไว้ดีเช่นกัน โอเค ไปกันต่อนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กันนะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของมนุษย์นะครับ ถ้าตั้งใจทำจริงๆนะ ส่วนความถนัดก็อีกเรื่องนึง โชคชะตาก็อีกเรื่องนึง มีความสามารถด้วยดวงดีด้วยความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอน แล้วก็ โอ้โห นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำความสำเร็จอยู่ไม่ไกล7ถ้วย Seven of Cups ออกมาเลย คุณจะมีทางเลือกที่มากขึ้น มีทางไปมากขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้น เลือกให้ดีกันแล้วกัน เพราะบางทีโอกาสหลายอย่าง มีทั้งดีมากดีน้อยและไม่ดีปะปนกันเข้ามา ตาดีได้ตาร้ายเสียแบบนี้ แต่ผมยังเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญามากนะครับ แล้วก็มีการพินิจพิจารณาที่เหมาะสม คุณสามารถเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองได้นะ โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะว่าอย่ากดข้ามขอให้ดูให้ตลอดนะครับ เพราะว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ อย่ากดข้าม นี่ เฮ้ย ขอโทษที่อุทานดัง R Emperor ออกมา Double Emperor คุณครับ Emperor คู่ Double Emperor นี่ อำนาจวาสนาบารมี2เท่าอยู่ในมือคุณ Double Emperor Emperor 2ใบออกมาพร้อมกันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆไพ่ Double มาแล้วน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไว้นะครับผมรับด้วยคนเอ้าโชคดีไปด้วยกันอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในมือคุณตามกำลังตามความศรัทธาและตามความถูกต้องขอเพียงคุณยึดมั่นในความถูกต้องคุณงามความดีให้สม่ำเสมอนะครับย้ำว่าสม่ำเสมอนะไม่ใช่ไปทำบุญวันเดียวครั้งเดียวแล้วโอ๊ยเมื่อไหร่จะรวยสักทีไม่ใช่นะคุณต้องทำดีอย่างสม่ำเสมอบางทีอาจต้องใช้เวลาเป็นหลักเดือนหลักปีหรือหลายปีจึงจะเห็นผลแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าความสม่ำเสมอความมั่นคงทางใจจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จอำนาจวาสนาบารมีมาแน่นอน Double Emperor รับไว้เลยนะครับโอเคไปกันต่อ สุดยอดไม่ธรรมดาวันนี้เอ้ย ตื่นเต้นไปด้วย หัวข้อวันนี้ดีดีความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณเร็วๆนี้และไพ่ก็ออกมาดีงามมากยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ ยังไม่มีไพ่เสียเลยโอ้ พูดไม่ทันขาดคำไปทักเขาหน่อยหนึ่งมี5ถ้วยออกมาเลยแต่ไม่ต้องกลัว ใบนี้ก็ไม่ถึงกับเสียเป็นแค่ไพ่มิดีมีร้ายอีกใบหนึ่ง5ถ้วยเขามาเตือนสติว่า ชีวิตกำลังดีแล้วดวงดีแล้วอย่าเพิ่งประมาทกับชีวิตแล้วก็อย่าไปยึดติดกับอดีตมากมายไพ่5ถ้วยตามตำราสากลตามความดั้งเดิมของภาพนี้ก็คือถ้วย3ใบที่ล้มไปแล้วอดีตที่เสียหายไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้อย่าไปจำฝังใจดูปัจจุบัน2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่คุณยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่นะครับคุณยังไปต่อได้คุณยังมีหวังคุณยังมีต้นทุนอีกมากมายคุณยังมีคนรักอีกมากมายความ2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่ อยู่กับปัจจุบันแล้วจะดีโอเคไปกันต่อนะครับพลังงานวันนี้ดีมากแม้จะมีไพ่บางอย่างออกมาเตือนคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมาย ขอให้เชื่อมั่นใน Double Emperor เมื่อกี้นะ อำนาจวาสนาบารมีเต็มเปี่ยม2เท่า ไม่ได้ออกบ่อยๆไม่ได้ออกง่ายๆนะครับ แล้วก็เปิดเห็นเนี่ยโห Hangman คุณต้องใช้เวลารอคอยสักหน่อยบางอย่างอาจจะไม่ได้มาโดยง่ายนะครับความหมายที่1ต้องสู้ถึงจะชนะอะไรแบบนี้หรืออดทนรอคอยใช้เวลา อันนี้ก็นอกจากการรอคอยแล้วบางทีมันบ่งบอกถึงภาวะทางใจด้วย คุณยึดติดอะไรเก่าๆหรือเปล่านะ สอดคล้องกัน5ถ้วยกับ Hangman ออกมาคู่กันถ้าคุณยึดติดสิ่งเก่าๆจำฝังใจเรื่องใด move on ให้ได้นะครับและความเจริญก้าวหน้าจะมาเร็วขึ้นโอเคไปกันต่อนะ แล้วก็ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณเร็วๆนี้ โอ้สามเหรียญยินดีด้วย Three of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่การเงินที่ดีนะครับ ดีพอประมาณเลย แต่เราจะไม่ตีความการเงิน ณ เวลานี้บริบทนี้ผมมองว่าอำนาจวาสนาของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานสังคมใหม่มาให้คุณ กลุ่มเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ connection ใหม่ๆ สังคมคุณจะกว้างออกไป มีโอกาสรู้จักผู้คนมากขึ้นอะไรแบบนี้ ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะครับ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีกับทุกคน เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมาดีมาร้าย ขอให้เรามีจิตใจดีออกไปก่อน เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนให้เอง คนดีเท่านั้นที่จะเข้ามาได้ ใครคิดไม่ดีจะแพ้พ่ายภัยตัวเองไปหมดสิ้นนะครับ ประมาณนี้ ไปกันต่อนะ อีกสักใบสองใบก็สรุปได้แล้ววันนี้ ดวงดีมาก ดวงขึ้นจริงๆช่วงนี้ ขอให้เชื่อมั่น เราไม่ได้อวยกันราชาดาบ double มาแล้ว โอ้โห ราชาดาบ double คุณอยู่ในสายตาผู้ใหญ่แล้วตอนนี้นะ ราชาดาบ double อยู่ในสายตาผู้ใหญ่แล้ว เร่งทำผลงานเลย เร่งทำผลงาน เน้นย้ำว่าผลงาน ยิ่งคุณมีผลงานมีคุณงามความดีมากเท่าไหร่ ผู้ใหญ่ยิ่งสนับสนุนมากเท่านั้น ทั้ง double ราชาดาบ ทั้ง double Emperor วันนี้ ทั้งตัวคุณเองและผู้หลักผู้ใหญ่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่อย่างแน่นอน อำนาจวาสนาบารมีอยู่ในมือคุณแล้ว อยู่ที่คุณจะเลือกใช้อย่างไรอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเกือบลืม ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับสายงานที่ต้องใช้อำนาจการปกครอง โอกาสรุ่งสูงนะ เจริญรุ่งเรืองนะ เติบโตนะ โอเคไปกันต่อนะ ขออีกสักใบสิครับ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณเร็วๆนี้ โอ้โห สาธุ รับเลย รับด่วนเลย ราชาเหรียญ King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีพันล้านเอาใบนี้คำว่าพันล้านไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องได้เงินพันล้านวันนี้พรุ่งนี้นะไม่ใช่นะ อันนั้นมันก็อาจจะเวอร์เกินไปเราขอให้ดูดวงอย่างมีสติคำว่าไพ่อภิมหาเศรษฐีนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าดวงคุณกำลังดีมือขึ้นดวงขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ตัวคุณเองมีโอกาสร่ำรวยได้ด้วยความสามารถ ดูไพ่อื่นประกอบด้วยที่เราเปิดไปแล้ว คุณจะร่ำรวยเติบโตด้วยความสามารถซื่อสัตย์สุจริตนะครับทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรเทาๆดำๆอย่าไปแตะแล้วคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดีความร่ำรวยมั่งคั่งไม่เกินเอื้อม หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่ามีคนร่ำรวยมองคุณอยู่ ไม่ว่าจะมองด้วยสายตากัลยาณมิตร หรือสายตาเสน่หาก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายเขาจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่นี่คือพลังงานรวมดูได้หมด คุณอยู่ในสายตาคนร่ำคนรวย มีคนรวยพิจารณาคุณอยู่เขาอาจจะอยากได้คุณไปร่วมงาน เขาอาจจะอยากมาเป็นเพื่อนกับคุณ เขาอาจจะอยากจะจ้างงานคุณ หรือแม้แต่บางคนเขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต รับไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีแน่นอนใบนี้ ไม่ว่าจะร่ำรวยด้วยตัวเอง หรือมีคนรวยมาช่วยเหลือก็ดีทั้งนั้นใบนี้นะครับ ราชาเหรียญไม่ธรรมดา อีกสักใบไหมหรือจะแค่นี้ อีกสักใบเนาะ อยากรู้อยากรู้มาลุ้นกันอีกสักใบ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ อีกสักใบนะครับ โอ้โห สาธุอีกแล้ว Empress Double Empress แล้ววันนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ Double Emperor แล้วก็มี Double Empress Double Empress ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี 2 เท่า วันนี้ Empress 2 ใบ Double Empress และ Double Emperor โชคลาภคุณงามความดี ความสุขความเจริญ อำนาจวาสนาบารมี การเงินการทองความสุขสมบูรณ์ทั้งหลายทั้งปวง มาถึงคุณแล้ว แต่จะรับได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความตั้งใจดีของคุณเอง ยิ่งคิดดี ยิ่งทำดี ยิ่งพูดดี ยิ่งได้ดีนะครับ เอาเวลามาพัฒนาตัวเองทำสิ่งดีๆให้เต็มที่ไม่ต้องสนใจเรื่องคนอื่นแล้ว ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าให้ใจดำนะ แต่หมายความว่าธุระอะไรที่ไม่ใช่อย่าไปแตะ ทำตัวเองให้ดีก่อน ถ้าอยากช่วยเหลือคนพัฒนาตัวเองให้เข้มแข็งก่อน แล้วค่อยช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนอื่นเมื่อพร้อม ตอนนี้พัฒนาตัวเองก่อนนะครับ รับไว้เลยนะ Double Emperor Double Empress โชคดีมากๆแล้วนี่คือโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณ รับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ